นี่ไง ตัว พี่อยากกินน้ำเลย นี่คุณเอ็ดดี้อยู่เหนือน้ำเหนือผมนี่คือเยี่ยววะครับเนี่ย
No ขี้ครับ ชาตามน้ำตื้นครับ ตะกุยครับตะกุยตะกุย
เหมือนเหรียญเลย นี่ไง
อ้าว กลมๆเหมือนโดนัท
โอ้เจ็บเล็บอีกแล้ว
แต่ไม่ใช่โดนัท คือโดนัทเหรียญนะครับ คุณสตีเฟนจำรัด
โอ้ดูไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
โอ้เห็นอยู่นิดๆนะครับตรงนี้
โอ้
เท่าที่เห็นก็ รูปทรงนะนี่ร.5ละเนี่ยเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ละนี่ เหรียญร .5 ร.5
โอ้
ร.5
โหเก่าจัดเลย
ลองดูจากเงาร.5เหรียญน่าจะเหรียญใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณ
อัด
เหรียญไม่ใช่อัดเหรียญเสี้ยวครับเสี้ยว
เที่ยว โอ้
เราไปล้างอีกทีนะครับค่อนข้างดำเลยทีเดียวเพื่อนๆสวยงามสตีฟ จ้าเบื่อนครับ
ตรงนี้ไม่ผิดหวังจริงตรงนี้
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
ยังเจอได้อยู่
นี่ขนาดมากัน3 ปีแล้วเนี่ย
<laughs>
มากันบ่อยมากนะนี่เจอตลอด
โอ้
สุดยอดครับ
เจ็บเล็บเลย
ลุย